ผู้คนจำนวนมากความจำดีแต่ปฏิภาณไม่มี ความจำดีมากแต่ปฏิภาณไหวพริบไม่มี บางคนความจำดีปฏิภาณไหวพริบดีแต่สามัญสำนึกจิตใต้สำนึกหรือขันธสันดานหรือนิสัยใจคอไม่ค่อยดี เราจะเห็นได้อยู่กลาดเกลื่อนเดือนละดาษตามท้องถนนหนทางในสังคมทุกชนชั้น ใช่ท่านทั้งหลาย วันนี้ท่านกำลังจะฟังเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวข้อในการไลฟ์นั่นก็คือนิสัยคืออะไรสำหรับแกะดำคัมภีร์ชีวิตเรียกว่าที่อาศัย ที่อาศัยก็คือว่าเราต้องฝึกใจของเราให้เราอาศัยได้ เราต้องฝึกใจของเราให้เราพึ่งพาได้ แปลว่านิสัยเนี่ยมันจะต้องฝึกจากข้างใน เป็นความคิดจิตใจ องค์ประกอบของนิสัยนั้น หากเราขยายความหมายของคำว่านิสัยแล้ว จะเห็นได้ว่านิสัยหากใช้คำแปลสื่อความหมายให้มีความหมายว่าที่อยู่ ถ้านิสัยเป็นที่อยู่ เราก็ต้องมองไปกลับว่า อืม หลังจากนิสัยแล้วมันมีอะไรอีก มีอุปนิสัย นิสัยเป็นที่อยู่ แล้วอุปนิสัยนี่ล่ะ ก็เป็นที่อยู่เหมือนกัน แล้วขันธสันดานอ๋อ ก็เป็นที่อยู่เหมือนกัน สรุปแล้วคำว่านิสัยมันจะแบ่งออกเป็นสามส่วน เริ่มต้นนิสัย ต่อมาอุปนิสัย ต่อมาขันธสันดาน ถ้าให้ทุกอย่างมีค่าเป็นที่อยู่ นั่นหมายความว่าจะอยู่แบบไหน อีกครั้ง ถ้าให้ความหมายของนิสัยเป็นที่อยู่ มันจะต้องมีคำถามผุดขึ้นมาว่า แล้วอยู่ยังไง อยู่แบบไหนล่ะ ชั่วคราว หรือค้างคืน หรือตลอดกาลและนานเทิน ใช่ท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นนิสัยนะ ชั่วคราว ถ้าเป็นอุปนิสัยนี่ ค้างคืน หรือรายเดือนถ้าเช่า เป็นเช่ารายเดือนคืออยู่ยาวอยู่ยาวกว่าชั่วคราว แปลว่านิสัยนั้นเป็นชั่วคราวเป็นรายชั่วโมงก็ได้ หรือเป็นแค่หนึ่งคืนก็ได้นะแต่อุปนิสัยเนี่ยไล่ตั้งแต่หนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีไป แต่ยังไงยังไงก็เป็นผู้อาศัยอยู่วันยังค่ำดังนั้นคำว่านิสัยและอุปนิสัยยังเป็นผู้อาศัยอยู่ นั่นหมายความว่ายังเป็นแค่ผู้มาเช่าเขาอยู่นั่นเอง ผ่านมาแล้วก็จากไป นิสัยกับอุปนิสัย แต่ ขันธสันดานเนี่ยมันไม่ใช่ มันคือการเทคโอเวอร์สิ่งนั้นๆว่าเป็นของของเรา เช่นการซื้อถือครองกรรมสิทธิ์ ท่านกำลังซื้อถือครองกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์ชีวิตอยู่ใช่ไหม เช่นท่านชื่อว่านายแดง เป็นผู้ชาย สูง ปานกลางประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นคนสันทัดไม่ผอมไม่อ้วน นี่ญาติพี่น้องชื่อตรงนู้นชื่อตรงนี้มีบ้านเลขที่เท่าไหร่เลขบัตรประชาชนชื่ออะไรมีกี่สิบสามหลักเป็นอย่างไรมีรถกี่คันมีเมียกี่คนมีคนที่รักมีคนที่ไม่รักมีสังคมกว้างขนาดไหนท่านกำลังจดสิทธิบัตรอยู่ใช่ไหม จดไว้แบบไหนถ้าท่านผ่านมาแบบนิสัยท่านจะแค่เช่าชั่วคราวรู้ไปไร้ความหมาย ก็เหมือนท่านไปเช่าโรงแรมอยู่นั่นแหละ ก็ก็จับไปดีโรงแรมนั้นนะแต่เตียงของเขาทีวีของเขาตู้เย็นของเขาอะไรอะไรก็ของเขาเรามาใช้ก็จ่ายเขาไป แล้วก็จากไป อันนั้นเรียกว่านิสัย แต่ต่อมาโอ้ยดีจังเลยดีจังเลยชอบมากชอบมากอยู่อยู่สักหน่อยขออยู่เป็นรายเดือนได้ไหมได้ก็จ่ายรายเดือน ก็เรียกว่าอุปนิสัย แต่ก็ยังเป็นของของคนอื่นอยู่ อยู่ไปอยู่มาชอบบรรยากาศสังคมก็ดีอะไรก็ดีคุณยายขายไหมคะ ขายสิหนูจะซื้อเหรออืมซื้อ ตกลงก็เลยขอซื้อซะ นั่นแหละนิสัยมาเป็นขันธสันดาน วันนี้ท่านอาศัยร่างกายนี้แบบไหน แบบนิสัย แบบอุปนิสัย หรือแบบขันธสันดาน ก็อยู่ที่ท่านจะจดสิทธิบัตรหรือจะครอบครองแบบใด ถ้าท่านครอบครองในรูปแบบผู้ครอบครองถาวรเลยคือ take over เลย ท่านก็จะได้ เอกสารประกอบ ความเป็นเจ้าของชื่อว่า รูปูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นคือวิญญาณ อะยังโคเมกายโย กายของเรานี่แล ท่านก็จะได้สิทธิบัตรที่เป็นอุปาทานสิทธิบัตร อุปาทานสิทธิบัตรก็จะมอบขันธ์ห้า และก็ธาตุสี่อันมีองค์ประกอบของดินน้ำลมไฟและอาการสามสิบสองได้ตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจมาครอบครองถาวร